สวัสดีชีวิตในวันหยุดจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดมื้อแรกของมนุษย์แม่ค่ะ หลังจากที่โดนหยุดไปสามวัน เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดวันเสาร์ หยุดมื้อแรกค่ะ ชีวิตในวันหยุดของมนุษย์แม่ เช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าไปกวาดน้ำ ไปกวาดน้ำก็ว่าอีกละ เอ้ย ไปกวาดหน้าบ้านนะค่ะ กวาดขี้ดินขี้หญ้าขี้ฝุ่นขี้ฝอยหน้าบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย เอาอาหารให้ไก่อาหารให้ปลาเรียบร้อยแล้วก็อาหารให้กระต่ายเรียบร้อยแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ของมนุษย์แม่กินกาแฟหมดไปแก้วหนึ่งแล้วค่ะ บัดนี้ก็มาทำความสะอาดบ้านมาดูดฝุ่นดูดขี้ฝุ่นขี้ฝอยในบ้านในเมืองค่ะ ฝุ่นหลายหลายหลังจากที่เอาพรมลงปูนี่พี่น้องเอ้ย ฝุ่นจักมาแต่ไสเต็มอาญะค่ะ นั่งกินข้าวก็นั่งกินหม้องนี้แหละ แต่ก็ย้านสกปรก พ่อบ้านเพิ่นบอกว่า เออ ข้อยสั่งพรมให้เจ้าแล้วเจ้าห้ามมาเฮ็ดสกปรกของข้อยเด้อ ว่าซั่นว่าข้อยสินอนหม้องนี้เอานะ พรมนี้ก็เป็นพรมที่พ่อบ้านเพิ่นสั่งมา จักบาทบุจำก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนสั่งมา เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไอ้ลายพรมพี่น้อง ลายพรมพี่น้องข้อย พ่อบ้านเพิ่นเป็นคนสั่ง เพิ่นเป็นคนเลือก ใจข้อยล่ะอยากได้ลายการ์ตูนสามมิตรงมิติพู้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเลือกของเพิ่นจั่งซี้ เอาตามใจเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นคนจัดแต่งแบ่งใบพื้นที่ใช้สอยของในบ้านค่ะ อันแนวใดเราเลือกนั่นบ่ถูกใจเพิ่นดอก ให้เพิ่นเป็นคนเลือกเองค่ะ การตกแต่งบ้านของเพิ่นแล้วแต่เพิ่นค่ะ เพราะว่าเฮ็ดอิหยังไปก็บ่ถูกใจเพิ่น ล่าสุดก็ให้เพิ่นเลือกเพิ่นแต่งเอาค่ะ ไอ้โซฟานั่นคือกันค่ะ โซฟาสิสั่งผ้ามาปูมาพรมอิหยังก็บ่กล้าสั่ง เพราะว่าย้านบ่ถูกใจเพิ่นหั้นเดะ เอ้า เอาแล้วแต่ตามใจเจ้าเนาะเฒ่าเนาะ หลังจากนั้นก็ดูดขี้ฝุ่นขี้ฝอยต่อไปค่ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตในวันหยุดของมนุษย์แม่ค่ะ เบิ่งดูดไปเท่าใดเบิ่งนั่นล่ะ พรมมันก็บ่เข้าที่เข้าทางพี่น้อง ดูดไปดูดมาก็ยับยุยี่ยุ่งเหยิง ใช้อุปกรณ์ช่วยไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะค่ะ ภาพอาจจะบ่ บ่สุภาพอาจจะบ่เหมาะสมเนาะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ ไปรีวิวชีวิตวันหยุดของมนุษย์แม่ค่ะ อันนี้หยุดมื้อแรกเดะเนี่ย ยังมีแนวเฮ็ดแล้ว หยุดอีกสองมื้อก็สิมีแนวเฮ็ดบ่ล่ะ เฮ็ดหมดไปมื้อแรกแล้วค่ะ นี่ค่ะชีวิตมันวันหยุดของมนุษย์แม่ หลังจากดูดฝุ่นขี้ฝุ่นขี้ฝอยแล้วแล้วก็มาเตรียมปั่นผงปั่นผ้าของมนุษย์แม่ล่ะค่ะ ชีวิตวันในวันหยุดที่บ่ได้หยุดค่ะ มีงานบ้านทำวนไป หลังจากนั้นก็สิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินค่ะ อู้ มื้อนี้ก็เว้าแล้วก็จักสิกินอิหยังค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็ไปถอนน้ำเก๊กฮวยเพิ่นแล้วแต่เช้าเลิกงานมาอ้ายชายเพิ่นก็ทักหา ไปจักขวดบ่เราว่าซั้นว่า อ้ายชายสวนองุ่นเพิ่นล่ะค่ะ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะค่ะ นี่ก็สิเป็นถุงซักผ้าที่สั่งมาในแอปแอปหนึ่งค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมอยู่ แต่ว่าบ่สะอาดค่ะ ซักบ่สะอาด อู้ บ่ได้เรื่องค่ะ บ่รีวิวให้แนะนำค่ะ ส่งผงซักผ้ายี่ห้อนี้ไม่ได้เรื่องเลย เสร็จแล้วค่ะ เอาผ้าปั่นแล้วบัดนี้ อืม ประมาณนี้ค่ะ ชีวิตมาในของมนุษย์แม่ค่ะ ต่อไปก็สิปั่นผ้าซักผ้า อู้ ยุ่งยากอีกกับชีวิตของมนุษย์แม่จ้า แม่นบ่ค่ะ ผู้ใดยุ่งยากคือข้อยบ่ ชีวิตในวันหยุด วันหยุดที่ไม่ได้หยุด ไม่ได้เรื่องจ้ะ ไม่ได้เรื่อง ยี่ห้อนี้ไม่ได้เรื่องนะ หอมแต่ไม่สะอาดค่ะ